คุณผู้ชมคะที่ที่เราจะพาไปเที่ยวกันวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคุณผู้ชมสถานที่นี้ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนการเดินทางของกู๊ดแต่พอมาถึงแอฟริกาใต้ปุ๊บคนท้องถิ่นที่นี่บอกโอ้โหมาแอฟริกาใต้แต่ไม่มา Cradle of Humankind ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของมวลมนุษยชาติแล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่เขามีการขุดค้นพบฟอสซิลมนุษย์ดึกดำบรรพ์เยอะที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะพอได้ยินแบบนี้ปุ๊บนะคะคุณผู้ชมกู๊ดก็เลยคิดว่าที่นี่เนี่ยพลาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะยังไงก็ต้องมาให้ได้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำSterkfonteinนะคะเราก็ต้องมาดูเรื่องของการแต่งกายกันก่อนต้องแต่งกายให้รัดกุมค่ะที่นี่เขาจะมีหมวกแข็งให้เราใส่ไว้ป้องกันหัวของเราและเขาบอกมาด้วยนะคะว่าสัมภาระเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ฝากไว้ข้างนอกดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ แล้วตลอดทางเลยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยคุณเห็นนะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็มาจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะมีทั้งนักท่องเที่ยวยุโรปมีนักท่องเที่ยวจากเอเชียแล้วก็มีคนท้องถิ่นที่นี่ด้วยนะคะ หมวกแข็งจัง เดี๋ยววันนี้จะพาไปผจญภัยในถ้ำกัน เปิดไหมคะ ตอนนี้นะคะจากศูนย์นักท่องเที่ยวของถ้ำSterkfonteinเนี่ยเราก็จะต้อง เดินขึ้นไปตามทางนี้กับ นักท่องเที่ยวคนอื่นๆแล้วก็ไกด์นำทางของเราค่ะ จากตรงนี้เข้าไปนะคะระยะทางประมาณ200 เมตรค่ะก็จะมีหินแกรนิตที่บอกเล่าเรื่องราวของการค้นพบฟอสซิลต่างๆที่แอฟริกาค่ะตั้งแต่ฟอสซิลของมนุษย์ปลา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆนะคะแล้วก็ตรงเข้าไปค่ะเราก็จะเข้าไปผจญภัยในถ้ำกันค่ะ
Oi, Mr. Tamu abona. Wa mpanicha no.
Gore tšitši na le tšhelete kana.
Trinasodont เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ที่เห็นตรงนั้นข้างหน้าคุณผู้ชมจะเป็นทางลงไปสู่ถ้ำที่เราจะมาวันนี้กันค่ะถ้ำเนี่ยค่ะมีความสำคัญมากๆแล้วก็ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกด้วยนะคะสำคัญยังไงใช่ไหมคะนั่นก็เป็นเพราะว่าที่นี่ค่ะมีการค้นพบ ซากฟอสซิลแล้วก็โครงกระดูกของมนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์เยอะที่สุดค่ะแล้วก็มีความเก่าแก่ที่สุดด้วยนะคะ แต่ด้วยความที่โครงกระดูกที่ค้นพบเนี่ยมีอยู่หลายสิบหลายร้อยมากเลยค่ะที่ดังๆเลยที่คนรู้จักกันเนี่ยก็จะมี Little Foot นะคะเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ที่ ครบที่สุดเลยค่ะมีทั้งฟันนะคะตั้งแต่หัวกะโหลกมีคอมีแขนมีขาแล้วก็จะมีโครงกะโหลกมีกะโหลกของเด็กนะคะแล้วก็มี หัวกะโหลกของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ที่สมบูรณ์ที่สุดด้วยค่ะระวังหัวนิดนึงนะคะเข้าถ้ำแล้วค่ะ
Cave. But if we had species living in the cave, they fall in here, through time they'll be cemented into hard rock, which is
ซึ่งตรงนี้ค่ะที่เราเดินเข้ามา มันจะเป็นทางเข้าถ้ำที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ ทางเข้าถ้ำดั้งเดิมจริงๆเลยที่เขาค้นพบถ้ำก็คือนี่เลยค่ะข้างบนตรงนู้นนะคะ เป็นซอกหินลงมา มันก็คือสาเหตุที่ทำไมเนี่ยมันถึงมีการค้นพบฟอสซิลเยอะมาก ไม่ใช่แค่ฟอสซิลของคนของมนุษย์ดึกดำบรรพ์แต่ของสัตว์ของพืชด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อมีน้ำไหลลงมาเนี่ยก็จะเอาตะกอนมาตกไว้ตรงนี้
18 years to remove the fossil inside the cave. So earlier on, before we entered the cave, we found the tunnel. They usually other ones they make here. The boat sitting over there. So us standing here, we can see 1 meter from the evidence of the sand getting washed into the layer here. This shows us where the ancient waters. So you see the shrubs.
นี่เราจะเห็นกุ้งด้วย กุ้งตาบอด
To make the water clean. But not today, there's temperature 11 degrees.
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะแคบ แต่เท่าที่ดู ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ใต้พื้นประมาณ 40 เมตรไลท์ออกนะ ยาวขนาดไหนก็เป็นมาต้นตั้นต้นอะโครงกระดูกที่ว่ากัน
Yeah. This one's and parts of the vertebral column coming this way. But this belongs to an antelope.
เป็นกระดูกสันหลัง เป็นกระดูกสันหลังของกวางแอนทิโลปค่ะ จากที่เราเดินกันมากว้างๆสบายๆตลอดนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ถึงแล้ว จุดนี้แหละค่ะจะเป็นจุดที่เขาบอกว่าเป็นจุดที่แคบที่สุดในถ้ำเลย จนบางคนเนี่ยนะคะ ต้องค่อยๆขยับตัวค่อยๆมุดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ใช่ แล้วเนี่ยมันคือสาเหตุอีกอย่างหนึ่งเลยที่เขาบอกว่ามาถ้ำเนี้ยอย่าเอาของมาเยอะอย่าเอากระเป๋าใบใหญ่มาค่ะ มันจะทำให้เราติดได้เคยมีนักท่องเที่ยวมาที่เนี่ยแล้วติดออกไม่ได้ต้องมีคนมาช่วย เหนื่อยค่ะ มันต้องคอยยั้งตลอดแล้วอากาศเนี่ยยิ่งลงไปลึกใช่ไหมคะ ตอนแรกว่าเข้ามาเนี่ยเย็นแล้วนี่ยิ่งลงไปลึกยิ่งเย็นเข้าไปอีกค่ะ คือที่นี่คุณผู้ชมการที่จะมาได้เนี่ย ที่นี่นะคะคุณผู้ชมการจะมาได้เนี่ย มันจะต้องมีความแข็งแรง เดี๋ยวก็ต้องเดินขึ้นเดี๋ยวก็ต้องเดินลง ต้องปีนต้องป่ายนะคะ แต่ว่าในที่สุดค่ะเดี๋ยวเราก็จะลงมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เห็นไหม เมื่อกี้ว่าแคบแล้วนะคะ นี่คุณผู้ชมแคบไปอีกแล้วก็เล็กมากเลยค่ะ โอ้ย อย่าเพิ่งดีใจไปค่ะว่ายืนได้เพราะไกด์บอกว่า ทางไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ บางช่วงต้องคลาน บางช่วงต้องนอนหมอบกับพื้นไปเลยค่ะ เหนื่อย แต่ทั้งหมดของถ้ำเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าหินเนี่ยมันมีคุณค่าต่อมวลมนุษยชาติมากๆเลย เพราะว่าในนี้เนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นข้างในเนี่ยจะมีฟอสซิลของทั้งสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งของมนุษย์ดึกดำบรรพ์ของพืชในสมัยเก่าเก็บที่เราเนี่ยจะต้องมาค่อยๆขุดหาค่อยๆเรียนรู้กันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงปากถ้ำกันแล้วนะคะคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าให้มาที่ถ้ำ Sterkfontein มีทั้งโอ้ซากอารยธรรมมีทั้งซากฟอสซิลสัตว์ซากฟอสซิลมนุษย์ดึกดำบรรพ์นะคะ ปรากฏว่า ตั้งแต่เข้ามาชั่วโมงหนึ่งคุณผู้ชมไม่เจออะไรเลยค่ะเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฟอสซิลมนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่เราจะเข้ามาดูกันไม่ได้อยู่ในถ้ำนี้ค่ะแต่ว่าอยู่ในศูนย์นักท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมแล้วจะพาไปดูฟอสซิลมนุษย์ดึกดำบรรพ์กันค่ะ